ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ หาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอญาติโยมโชคดีมีสุขนะมีความสุขสมหวังทุกอย่างปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนานะจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทุกคนรวย รวยนะลูกนะรวยมากๆรวยชาตินี้รวยชาติหน้ารวยทุกชาติกว่าจะเข้านิพพานนะ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทำแล้วในวันนี้ จะเกิดใหม่กี่ชาติก็ตามถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า อย่างนี้ทุกชาติถ้าเกิดไป จะนึกอะไรก็ได้สมความปรารถนาทุกอย่างนะรวยๆนะจ๊ะรวยๆ